Songs with all our childhood friends. And it went like this, say. And it went like this, say. And it went like this, say. Oops, I got nine nine problems singing bye bye.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่วงใหม่ที่ผมจะเรียกว่าช่วง Dark ประจำสุดสัปดาห์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีเรื่องที่อยากจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของรอยสักมาเฟียรัสเซียและความหมายของมัน หลายๆคนอาจจะคิดว่ารอยสักเนี่ยมันคือเป็นศิลปะบางบางอย่าง หรือว่ามันมันเป็นการโชว์ว่าบุคคลคนนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งนะครับ สามารถทนความเจ็บปวดได้เหมือนในบางเผ่าอย่างในแอฟริกาเป็นต้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงรอยสักของมาเฟียรัสเซีย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมันมันมี ประโยชน์สำหรับคนอื่น เพราะว่ามันไอรอยสักของมาเฟียรัสเซียเนี่ยมันสามารถบ่งบอกถึงบุคคลคนนั้นได้เลยว่าบุคคลคนนั้นมีชีวิตที่ผ่านมายังไงมีความสามารถด้านไหน แล้วก็เป็นคนแบบไหนนะครับ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับรอยสักของมาเฟีย ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าในคุกของรัสเซียเนี่ยการมีรอยสักเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะแต่ว่าหลายๆคนก็มีซึ่งไอ้วิธีการเอาสีเข้ามา ในคุกของรัสเซียจะเป็นอะไรที่ยากมาก ซึ่ง มีโอกาสที่จะไม่สามารถทำได้เลย วิธีการทำสี สำหรับการสักนะครับ เขาจะใช้วิธีเผา ยางครับ เอายางมาเผา ยางก็คือเขาจะเอามาจาก พื้นรองเท้าของรองเท้าบูทของพวกนักโทษที่ใส่ด้วยกันนะครับ แล้วก็พอพอตัดตัดออกมาเสร็จแล้วก็จะเอาไปเอาไปเผาไฟ เอาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นผงๆ แล้วต่อมาก็คือสิ่งที่ต้องทำก็คือ ใช้วิธีปัสสาวะใส่ลงไปในยางที่เผาได้เผาไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นสี ซึ่งสีเนี่ยจะติดอยู่ได้ไม่นาน แล้วเราเราจะสามารถเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรอยสักที่มันมาจากคุกจริงๆเนี่ยของมาเฟียรัสเซียเนี่ยรอยสักมันจะดูเลอะมาก รอยสักพวกนี้มันมีความหมายยังไงกับมาเฟียรัสเซียนะครับ เรามาเริ่มต้นที่อันแรกนะครับ อันแรกเลย งูพันรอบคอครับ งูพันรอบคอเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้เป็นคนที่ติดยานะครับ เป็นคนที่ติดยาอย่างหนักและคือ ชีวิตนี้คือจะไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มียาเสพติด ต่อมารอยสักที่สองรอยสักรูปแม่พระแม่มารีอุ้มลูกครับรอยสักพระแม่มารีอุ้มลูกเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้เป็นคนที่มีวัยเด็กที่โหดร้ายนะครับ คือมีมีวัยเด็กวัยเด็กที่ค่อนข้างยากลำบาก อาจจะต้องแบบว่าไปขโมยเขากินนอนตามข้างถนนในในวัยเด็กอะไรอะไรประมาณเหล่านี้นะครับ รอยสักต่อมารูปดอกกุหลาบบนหน้าอกครับ รอยสัก รูปดอกกุหลาบบนหน้าอกเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้ฉลองวันเกิดวันที่อายุสิบแปดในคุกนั่นแสดงว่านักโทษคนนี้เป็นคนที่ติดคุกมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็อยู่ในคุกมาตลอดเป็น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 ระยะเวลาค่อนข้างตั้งตั้งตั้งแต่ในวัยเยาว์ต่อมานะครับ รูปมีดทะลุคออีกด้านหนึ่ง มีดทะลุคออีกด้านเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้ เคยฆ่าคนมาแล้วในคุกนะครับคือเป็นเป็นคนที่ฆ่านักโทษด้วยกันคนอื่นถ้าเกิดว่าอยากจะให้ใครตายสามารถไปจ้างเขาได้ด้วยเงินนะครับรูปต่อมา รูปโบสถ์บนหลัง โบสถ์ที่หลังเนี่ยหรือโบสถ์ที่ที่หน้าอกก็ได้มันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้ติดคุกมาแล้วกี่ปีนะครับถ้าเกิดว่ายอดโบสถ์เนี่ยมันมีจำนวน ยกตัวอย่าง สิบยอดนะครับมันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้เป็นคนที่ติดคุกมาแล้วสิบปีที่เราจะจำกันได้เลยคือในหนังเรื่อง Eastern Promises นะครับซึ่ง ได้รับการแสดงโดยวิโก้มอร์เทนเซนหรือว่า อารากอนจากเรื่อง Lord of the Rings นั่นเองหรือว่าอีกหรือว่าอีกหนังเรื่องหนึ่งก็คือหนังเรื่องจอห์นวิกที่แสดงโดยเคียนูรีฟนะครับหอคอยทั้งหมดกี่หอคอยเนี่ยมันก็เป็นการบ่งบอกว่าเขาสามารถเขาตัวเขาเองนั้นติดคุกมาแล้วกี่ปีนะครับ รูปต่อมา พระเยซู อยู่บนไม้กางเขน รูปพระเยซูบนไม้กางเขนเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้คือเป็น สุดยอดหัวขโมยคนหนึ่งครับคือเป็นหัวขโมยที่เก่งมาก แล้วคือ คนที่มีรอยสักเนี่ยแสดงว่าเป็นได้รับการยอมรับนะครับว่าเขาเป็นหัวขโมยที่เก่งยกตัวอย่างเช่นตัวเขาเองนะมีความสามารถในการปล้นครับหรือว่าเป็นนักไอ้นักโทษที่ คือสามารถมีมีการมี skill ในการขโมยที่เก่งมากต่อมานะครับ รูปหมาป่าแยกเขี้ยว รูปหมาป่าแยกเขี้ยวเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้ไม่ชอบตำรวจนะคือหรือว่าก่อคดีร้ายแรงกับตำรวจนะครับยกตัวอย่างเช่นต่อต้านการจับกุมของตำรวจจนทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บหรือต้องทำให้ตำรวจถึงตายจะจะได้รับการสักรูปหมาป่าแยกเขี้ยวบนร่างกายนะครับ รูปต่อมา รูปตัวนี้ข้อมือครับ ตัวนี้ข้อมือเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้คือติดคุกมามากกว่าห้าปีบางคนที่อาจจะติดคุกมาสิบปียี่สิบปีคือนักโทษที่ติดคุกมามากกว่าห้าปีเนี่ยเขาก็จะมีการสักรูปตัวที่ข้อมือครับรูปต่อมา รูปแมงมุมแล้วก็มีใยนะแมงมุมมีใยเนี่ยบ่งบอกได้สองอย่างครับถ้าเกิดว่าแมงมุมกำลังไต่ขึ้นนั่นนั่นมันเป็นการแสดงว่านักโทษคนนี้เป็นโจรโดยกมลสันดานครับจะไม่อยากออกจากการเป็นโจรนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าแมงมุมกำลังไต่ลงนั่นแสดงว่าเขาเลิกเป็นโจรแล้วหรือว่าเขาพยายามจะออกจากการเป็นโจร รอยสักต่อมานะครับ รูปผู้หญิงเปลือยกายบนหน้าท้องผู้รูปผู้หญิงเปลือยกายบนหน้าท้องเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความอับหน้าอับอายยกตัวอย่างเช่นนักโทษคนนี้เคยเล่นพนันแพ้สมมติว่าไม่มีเงินจ่ายแล้วก็เขาก็จะสามารถเขาจะใช้วิธีสักบนหน้าท้องเป็นความน่าอับอายว่าตัวเองนั้นได้แพ้ในการเล่นพนันแล้วก็รูปต่อมาครับคือรูปดวงตาดวงตาเนี่ยเป็นการบ่งบอกได้หลายอย่าง ถ้าเกิดว่าดวงตาเนี่ยมันอยู่มันอยู่บนหน้าอกมันแสดงว่านักโทษคนนี้เป็นคนที่อยู่ในคุกมานานนะครับก็คือเป็นนักผู้อาวุโสในคุกดูแลความเรียบร้อยของนักโทษด้วยกันในคุกแต่ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าดวงตานี้มันไปอยู่ที่เอวนะครับอยู่ที่เอวข้างหน้ามันเป็นการมันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้คือเป็นพวกรักร่วมเพศครับนั่นก็คือเป็นเกย์นั่นเองครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าดวงตานี้มันไปอยู่ข้างหลังอยู่อยู่ที่บั้นท้ายหลังนะครับ มันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้คือเป็นคนที่เขาเรียกว่า ยอดน้องนะครับหรือคนที่โดนขาใหญ่ในคุกเอาไปเลี้ยงเป็นเมียนั่นเองคนพวกนี้คือจะถูกใช้เป็นเครื่องระบายอารมณ์ให้กับนักโทษคนอื่นๆนะครับต่อมาเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับยศในคุกของมาเฟียรัสเซียนะครับหลายๆคนก็จะสงสัยว่าเอ้ยนักโทษด้วยกันเขามียศด้วยเหรอบอกใช่ครับ ยศคือยศในในคุกมันเป็นคำว่าความน่าเชื่อถือในการเป็นนักโทษนะเริ่มจากยศแรกเลยคือยศต่ำสุด หรือที่เขาเรียกว่า downcast downcast เนี่ยคือนักโทษที่ไม่โชว์ความแข็งแรงให้นักโทษคนอื่นๆได้เห็นภายในคุกนะครับ คือเป็นนักโทษที่ต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นไม่ไม่ได้ถูกคนอื่นยอมรับคือนักโทษที่เป็นขาใหญ่กว่าเนี่ยมากสุดที่ทำได้คือแค่รินรินน้ำชาให้แค่นั้นเอง หรือให้ขนมให้อะไรหรือให้อะไรกินแค่นั้นไอ้นักโทษพวกนี้คือจะไม่สามารถขึ้นมาอยู่มาอยู่ในยศที่สูงกว่าได้เลยเพราะว่าเป็นนักโทษพวกนี้คือถือว่าเป็นพวกที่อ่อนแอนั่นเอง นักโทษที่ถูกคนอื่นใช้เพื่อระบายอารมณ์ทางเพศยศต่อมาครับยศดวงตา ถ้ามีดวงตาเนี่ยเป็นการบอกว่าตัวเองเป็นผู้อาวุโส ในคุกก็คือดูแลความเรียบร้อยของคนในคุกนั่นเองนะครับ หรือต่อมาคือรูปกระดานบ่าบนหัวไหล่ รูปกระดานบ่าบนหัวไหล่เนี่ยมันเป็นการบอกว่านักโทษคนนี้เป็นขาใหญ่แล้วไม่ต้องทำงานเหมือนนักโทษคนอื่นๆนะครับคือลูกน้องให้ใช้เป็นจำนวนมากนะครับก็คือไม่ต้องทำงานเหมือนคนกับเหมือนกับคนอื่นๆต่อมาครับยศที่สูงกว่ายกสูงขึ้นไปก็คือ รูปดาวแปดแฉกบนหัวเข่าครับรูปดาวแปดแฉกบนหัวเข่ามันมันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้เป็นคนที่ไม่เคยคุกเข่าลงให้ใครไม่เคยก้มหัวให้ใคร ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่านักโทษคนนี้โดนคนรุมเป็นสิบสิบคนแล้วไม่ล้มแล้วสามารถส่งนักโทษที่มาทำร้ายเขาเนี่ยเข้าห้อง ไอ ซี ยู ได้คือนักโทษคนนี้คือเป็นได้ได้รับการยอมรับเป็นคนที่แข็งแรงมากแล้วคือเหมือนกับว่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆแล้วก็ ยศที่สูงที่สุดในคุกรัสเซีย ก็คือรูปดาวแปดแฉกบนหน้าอกครับ ดาวแปดแฉกบนหน้าอกเนี่ยในมาเฟียด้วยกันเนี่ยมันมีแค่ประมาณ สองถึงสามร้อย คนนะที่มีรอยสักนี้เพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกว่านักโทษคนนี้คือสุดยอดของนักโทษด้วยกันนะได้รับการยอมรับว่าไอ้คนนี้คือคนที่เจ๋งที่สุด เหมือนกับนักโทษคนนี้ครับโรมัน โรมันเนี่ยติดคุกอยู่สามปีถูกจับกุมด้วยด้วยข้อหาขายอาวุธนะครับแล้ว พอโรมันไปเข้าคุกเนี่ยได้ไปทำร้ายนักโทษด้วยกันที่กลางใส่โดยโดยการเอามีดเสียบที่ลงไปที่ขานะแต่ว่าตอนที่เหลือโทษแค่หกเดือนเนี่ย เขาได้ไปทำเรื่องที่ร้ายแรงครับ นั่นก็คือการชกผู้คุม ขณะที่เหลือเหลือโทษแค่หกเดือนนะมีมีผู้คุมเดินมาหาบอกว่าเฮ้ยโรมัน มึงจะออกจากคุกแล้วใช่ไหม บอกใช่ครับจะออกได้ไงด้วยที่ใส่ว่าเหี้ยๆอย่างมึงเนี่ยนะแล้วเขาก็เลยชกผู้คุมคนนั้นด้วยข้างซ้ายหรือข้างขวาไม่รู้เขาจำไม่ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนักโทษคนนั้นกรามหักนะ แล้วเขาโดนสั่งครั้งเดียวและโดนซ้อมอยู่ทั้งหมดสิบ สิบสามวันครับพอโดนซ้อมอยู่ทั้งหมดสิบสามวันเนี่ยออกมาเนี่ยแทบจะเดินไม่ไหวนะคือเกือบตายนะเพราะว่าโดนผู้คุมด้วยกันซ้อมอยู่สิบสามวัน แต่พอออกมาเนี่ยโรมันก็ได้รับดาวของ ที่เขาต้องการนะครับ คือเป็นการยอมรับสูงสุด เป็นการยอมรับว่านักโทษคนนี้คือมีความเจ๋งสูงที่สุดในคุก ก็จบไปแล้วนะครับ กับช่วงที่ผมตั้งชื่อมันใหม่ว่าช่วง Dark สุดสัปดาห์ ถ้าถ้าชอบวิดีโอนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันในในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ